นาเจ้าเฮ้ยเจ้า นาวัดเดียววันนี้ตัวไว้คำลุนเบาหลายเต่าตกเมืองข้าวเลืองออกมาซุ่มในวันนี้ นาวัดเดียววันนี้ก็ดีแหละเจ้าแสงเหยยังดี สุดดีดีและของกับว่ามีตีซ้ำเมื่อหน้าโคกายกับแม่น้ำโอ้ไปปองแจ้งตุ้ง ใจที่มาให้ปุ้งในโอลินไปมาโอเซงน้ำโล นาวัดเดียววันนี้ใจที่มาพบเขาไว้แต่ปีโอ้พื้นสาดลายแดงใจที่มาแปลงใจแข็งนี่โอลินเดิน นอขับมาอุ้ม นาวัดเดียววันนี้ขอหมดฝุ่นเยอะมาเป่า หมดสั่งดังใสนี่ตาไหลน้องคนดีฟังพี่ เอามีตันเตอหน่อยนี่สามออกอ้อยกาหน้ามือ คอยฟังเตอโสดอกคำแม่จางครับสองมอนเฮาบ่ดินยามนี้นี่ติดไปโมนยามใด เสว่าเฮาก็ตายไปนี่ให้ก็ติดตามซองเขา ให้ก็ที่ขาจูเก่าที่ตานโตย นาวัดเดียววันนี้ฟังเลาะแม่จะดีหอมเด็กเพยนี่ตีตากมือลืมกู เมื่อใจติดอยู่เดินบ้านโอ้ของหากก็ร้อนเอานี่ใจติดหล่าสาวเราอาศัยสองน้องผู้บ้านเติ้งนี่ก็นับเดินโตที่แม่พี่ผู้ข้าวเดินนี่ก็อยู่เลินนับมือ ปีก็ดีแน่บอก เจ้าปีน้องพุงหมูมาหาซุ่ม แกงกุ้งน้องมาฟังหัวใจปี
เอ้ย
นาวัดเดียววันนี้ใจที่ได้แน่บอกมือเปิ้นหูนี่ที่เอาข่าวลงศูนย์ขานูนหือเปิ้นฟังมือก็เตอคือ
เชย
นาวัดเดียววันนี้วางเอิบเขาเตอหนอยโอ้เบิ้นต่อนอนหลังใจที่มาจัดเป็นไม้นี่ที่อ่านเมื่อเตอขอปีกะว่าโยกำลายสายแสงนี่ขาวแดงนองสุนตองโอแสงหน้าใน
เชยเชยเชย
เต็มนี่ใจที่มาให้เรานั่งดอยเขาเกี่ยวมันตาที่ไกลไว้ กาไว้ที่ไกลลาดบ่ก่อนเนื้อได้ลอยโยดเป็นทาก็เป็นตีหลักสาเกี่ยวคุณทอนมาสีหมูเป็นตีอยู่พระเปิ้นก็เป็นตีอยู่พระปายเป็นตีอยู่พระอนาลายเอ่ยพระอสมุทรเอ่ยพระอสเมนพระอาลักอาเลนก็อยู่ในตีนั้น เมืองคุดต่างมีไว้ต่างของอาโนมา มีตาลุงและแลเวยผอมแตงมูลก็แตงโตเขาหากเป็นไฟป่านก็ขุดใหญ่ La Xaya ยังมีหน้ากาของงูลงหน่อยใหญ่เราก็มาปฏิบัติแห่งแก้วเทศไทยอันตามโซสาขายี นาเปิ้นรามีแหละเจ้าแสงหือยังมีเต่าตีนั่นก็มีเต่าสีต้นแหละอื่นเมื่อโบนกวานสู้จริง ว่าเดียววันนี้นะเป็นที่หันและตั้งเป็นที่ติดอยู่ตางะมนก็สมควรเจ้าเตียวซานจริงเมื่อลด เป็นนายอดติดเกี่ยวที่หันสืบมาและยังมีพญาเวสอสุวรรณเป็นใหญ่นางเอ่ยเขาก็จัดแต่งไว้เป็นเก่าจัดแทงคุณมาคน นาวัดเดียววันนี้เขาก็กระทำบุญลงลายและเขาหักไม้จื้อไว้ ว่าเป็นปากไก่โอ้ไฟไหม้ปากเนื้อน่ะเนื้อเสียใจนี่ของก็บ่มีตีมีรถเป็นเวรหนึ่งเขานั่นนักนาเฮแล้วฟังเกิดโบทาราซาแล้วกิ่วเฟ ปีติมไม้เม็ด ลานั่งนองคอราจือจังก็โตแม่เกี่ยวกามมากเดยดำ น่าใจที่มากาวกำนี่เขาลูกปูนอยู่หอก็คือโตนะ เสต แม่กะสาลิตรงเตยกะเมื่อแก้มฝนตกยำหงเขาโหน้าเจ้าจือดีกะแม่ส้นดอกสุลาพี ดาวัดเดียววันนี้แหละเขาก็มาบงก็เป็นจีนี่ของก็มารงเป็นดอกแม่บอกมาเป็นน้องก็ฟังที่ดีๆนี่จอมสลีเกี่ยววันเลิงมาขอไฟ ดาปีกาไอ้ไม้ลาเด็โอ้เหมือนดังกับแสงที่แลนเนอร์สุดตีหลักกำหลักแลแป้ก็เหมือนดังคำสอนเกวลองว่ากำฝากไอ้ว่าแล้ว ปอหน่อยก็ว่าปากไปในหัวใจลานั่งโนเซนองโน
เซย
นาวัดเดียววันนี้ละก้อยฟังเตอโสดอกลาแม่จางครับหลายอากน นาวัดเดียววันนี้ละเมื่อนาซาได้บุญใจจากนางเอ่ยซาได้สักใจมีได้อาบน้ำหงเมืองนางเอ่ย นาสะได้บุญใจมีนี่ ได้อยู่เฮือนห่มหมอก เสว่าบุญหนักได้เต็งแต่ ตี้ได้อยู่เต็มนาง นาว่าเดียววันนี้ ปี้ก็ใค่ได้เจอ สู่อีน้องนางลานี่ ตี้ไหวหวานสนแตงนางเอ๋ย ปี้ก็ใค่ได้เกี่ยวและแสงก็มาอยู่เต็มแหบกา ปี้ก็ใค่ได้หลางามจางก็มาไหวอยู่ตี้เต็มใจ นาว่าเดียววันนี้ละ เสราบุญใจลานางเอ๋ย ได้ขี่ควายจอมมา เสว่าบุญหักได้เก่งกาเสแต่ตี้ได้อยู่ตี้เต็มนาง นาว่าเดียววันนี้ ไปโตปีนี้เฮ้ย ตี้มาพัดหาละวันติดก็บ่หันนางเอ๋ย ไปโตปีนี้เฮ้ย ก็มาพัดหาละวันจันทร์ก็บ่โจม โจโจบละก็ควายนางเอ๋ย ก็โจโจบแสงโจบแป้งก็ละ โจโจบแก้วแว่นฟ้า ก็ดีปีควายเมือเฮือน ก็ฟังเตอละตาโมนเป็นแม่เฮือนเปิ้น นาว่าเดียววันนี้ดีแล เจ้าก็เฮยยังดี ก็สุดดีดีละ ของก็ไม่มีตี้ซ้ำ โคกายขับแม่น้ำ ไปโตแควยอง ก็แควของใสเอาน้ำไหลมาเสียงตายิง นาว่าเดียววันนี้ปะดาน้ำยิง ปีแควขอบสกามา อินตา Xaya มาลา ดาปีเดินลาล่างไหลล่างมาดี นาว่าเดียววันนี้คนดีเข้ามาซุ่มจะก้อยกล่าวนางเอ๋ย ก็ใค่ขาหูเปิ้นรู้ เต้านี้ข้าอยู่ย้อนเอาอาใจไว้นี่ก็แน่